สวัสดีครับกลับมาพบกับอันนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงครับวันนี้อันก็จะพาลูกค้านะครับมารับชมการตกแต่งของเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus กระบะแคปนะครับเกียร์ธรรมดาตัวเกียร์ธรรมดารุ่นที่ขายดีที่สุดของเราเลย เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยมีให้ลูกค้าเลือกทั้งตัวกระบะแคปแบบคันที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับกับแบบสี่ประตูนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันดีกว่านะครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างคันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยกระจังหน้านะครับตัวนี้กระจังหน้านะครับเราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor ตัวนี้เป็นกระจังหน้ายอดนิยมของเราเลยมาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร F O R D ตัวนี้ทำแบบสีดำล้วนเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านด้านบนมีไฟ แอล อี ดี สามจุดเป็นแบบสีส้มสามารถเลือกสีได้นะครับสีส้มแบบคันนี้หรือว่าจะเป็นไฟแบบสีขาวนะครับสำหรับตัวกระจังหน้าของเราจุดต่อมาเลยสำหรับโคมไฟหน้าของเรานะครับโคมนี้ก็จะเป็นโคมแบบ multi reflector นะครับตัวนี้ก็หลอดด้านในก็ยังเป็นหลอดไส้นะครับที่เป็นแบบไฮโดรเจนหลอดส่องสว่างแบบสีส้มนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของครอบไฟหน้านะครับตัวนี้ที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับเนี่ยครับแล้วก็บริเวณกันชนด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยคันนี้กันชนด้านหน้าก็จะเป็นแบบสีดำล้วนมีห่วงลากจูงมาให้หนึ่งตำแหน่งอยู่ที่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ด้านบนนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ติดสกู๊ปนะครับฝากระโปรงเดิมๆของเราเลยนะครับตัว Next Gen นะครับคันนี้ตัวรถก็เป็นแบบสีดำนะครับก็ดำเงามากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้เพื่ออ่าเพิ่งล้างขัดเคลือบเตรียมนำไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับด้านข้างนะครับตัวแก้มด้านข้างเนี่ยนะครับเดิมๆจะมีคิ้วล้อขนาดสามนิ้วคันนี้เราได้ติดคิ้วล้อที่เป็นคิ้วล้อนะครับสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับตัวหมุดเนี่ยคิ้วล้อก็เป็นขนาดหกนิ้วนะครับก็ติดออกมาแล้วก็ทำให้ตัวรถเราดูมีมิติด้านข้างมากขึ้นด้วยมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นล้ออลลอยขอบสิบหกนิ้วนะครับตัวนี้ล็อตปัจจุบันนะครับก็สเปคยางของเขานะครับอ่าก็จะอยู่ที่ สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับยางที่เราใช้อยู่ล็อตนี้ก็จะเป็นยาง Bridgestone นะครับนี่ครับสำหรับยางของรถ Ford เอ็กซ์ แอล Plus ของเราแก้มด้านข้างบอกเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับตัวนี้ก็เป็นครีบระบายความร้อน กระจกด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างมาให้ด้วยตัวนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยเลนกระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บยังเป็น manual อยู่นะครับสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus แล้วก็ตัวครอบกระจกเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ จุดต่อมาเลยกันศาสตร์ทั้งสี่จุดเราได้ติดกันศาสตร์เพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็จะมีติดในตอนของฝั่งผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารนะครับหรือตอนแคปนั่นเองลองเบ้ามือจับกันรอยเพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับตัวเบ้ามือจับทำเป็นสีดำมาให้อยู่แล้วแล้วก็กุญแจรถของเราก็เป็นกุญแจแบบรีโมทมาให้นะครับบันได เดิมๆจากโรงงานเลยเดี๋ยวเรามารับชมภายในตัวรถกันนะครับคันนี้นะครับภายในนะครับอ่าของตัวรถด้านหลังเราก็จะมีเบาะแคปไว้ให้ด้านล่างก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ในการเปลี่ยนยางแล้วก็ช่องว่างในการเก็บของตัวเบาะนะครับเดิมๆจากโรงงานเป็นเบาะพรมแบบกำมะหยี่นะครับคู่หน้าของเราคันนี้ก็ยังอยู่ยังอยู่ในซีลของพลาสติกอยู่เลยนะครับเราก็จะเก็บอ่าความเรียบร้อยไว้นะครับตัวนี้ กระจกด้านข้างก็จะเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วมีไฟหน้าที่เป็นแบบออโต้มาให้นะครับตัวนี้กุญแจก็จะเป็นแบบบิดสตาร์ทนะครับพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาให้เลยสำหรับรถ Ford เราพร้อมปุ่ม multifunction หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะครับหน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธได้แบบไร้สายเลยฟังเพลงจาก YouTube ก็ได้ด้วยนะครับสำหรับรถ Ford เรานะครับที่สำคัญสามารถเช็คตำแหน่งตัวรถผ่านระบบ Ford Pass ได้อีกเช่นกันนะครับคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับหก สปีดของเราเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรขับขี่ไปไหนก็ได้นะครับขึ้นเขาไปได้ทุกที่เลยนะครับสำหรับรถ Ford ของเราอ่าเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของตอนหลังของรถ Ford กันดีกว่าคันนี้นะครับ ตัวกระบะนะครับขอบกระบะทั้งสามด้านเนี่ยก็จะมีในส่วนของขอบกันรอยด้านบนมาให้นะครับพร้อมตัวรูน็อตนะครับอ่ารองรับในการติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก roll bar นะครับ ด้านท้าย เอ็กซ์ แอล Plus ยังไม่มีกันชนคันนี้เราติดกันชนท้ายเหล็กของ Outlander มาให้มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะครับมีโลโก้คำว่า จี ที นะครับตัวนี้นะครับไฟส่องป้ายทะเบียนด้านท้ายก็จะมีโลโก้ Ford อ่าแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับด้านท้ายก็จะมีในส่วนของขอบกระบะด้านท้ายของตัวรถนะครับนี่ครับ liner ของทาง Ford เรานะครับตัวนี้ liner แท้จากทาง Ford เลยนะครับก็สามารถบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันแบบเดิมๆเลยนะครับ ไฟท้ายของเรานะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับครอบไฟท้ายที่สำคัญมีในส่วนของ ตัวรองเบ้าเหยียบด้านข้างให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็โปรโมชั่นของ เอ็กซ์ แอล Plus ของเราตอนนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือมีแบบส่วนลดนะครับ หนึ่งแสน บาทให้ลูกค้านะครับหรือแบบที่สองนะครับตกแต่งเต็มแบบคันนี้นะครับใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าก็จะได้รถ Ford ไว้ใช้งานแล้วนะครับอยากได้การตกแต่งแบบไหนอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับเพียงแค่ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาหาอันนะครับอาจจะแนะนำการออกรถ Ford ทำให้เป็นเรื่องง่ายของลูกค้าให้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ คันไหนพี่แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมขอถ่าย ยังไม่ถ่ายหน้าปก ถ่ายหน้าปกกับรอบคันแป๊บนึงถ่ายหน้าปกกับรอบคันแป๊บ